แต่ควิลการหยุดโรแนนมันเป็นไปไม่ได้ เจ้ากำลังให้เราไปตาย
ก็คงจะอย่างนั้น
ควิล ยามที่มีชีวิตส่วนใหญ่ข้าต้องอยู่ท่ามกลางเหล่าศัตรู ข้าจะปลื้มปิติยิ่ง ถ้าได้ตายท่ามกลางเหล่ามิตรแท้
เจ้าเป็นมนุษย์มีเกียรติควิล ข้าขอสู้เคียงข้างเจ้า ก่อนที่สุดท้าย จะได้ไปพบลูกเมียอีกครั้ง
I am Groot. เอาวะยังไงข้าก็ไม่ใช่สัตว์อายุยืนอยู่แล้วไงข้ายืนแล้วพอใจยัง ตอนนี้ลุกยืนกันหมดแล้วแก๊งสารพัดเกรียนลุกขึ้นยืนล้อมวง